สวัสดีครับนะครับ ยินดีเข้าสู่ช่องบ้านไร่ชัยทองนะครับ ก็ตอนนี้ก็ ทางผมได้มาเดินดู ข้าวนะครับ เป็นข้าวเหนียวดำ ก็ตอนนี้กำลังงามกำลังเป็นน้ำนมนะครับ ที่จะพร้อมสู้ออกสู่ท้องตลาดนะครับ ก็จะขายในเพจของ บ้านไร่ชัยทอง นะครับ แล้วก็ เป็นเพจขายของของชาวสวนชาวไร่ขายเองนะครับ ที่ทางผมได้ตั้งขึ้นมา ก็ขอนะครับ ฝากพี่ๆน้องๆนะครับ ซอยสนับสนุนนะครับ สินค้าการเกษตรจาก ชาวบ้านนะครับ ขายตรง ถึงมือ นะครับ ผู้บริโภคถึงมือลูกค้า นะครับ รับรองว่า ถูกแน่นอนนะครับ รับรองว่ามี ทางสวน ทางบ้านไร่ชัยทองนะครับ จัดโปรจกตาแตกแน่นอนครับ สวัสดีครับ